สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวยุทธนะครับคนรักธรรมชาตินะครับ วันนี้บ่าวยุทธพามาดูนะครับนี่ รอบๆบึงนะรอบๆบึงนะครับถนนรอบๆบึงนะครับดูบรรยากาศเนาะ นะครับวันนี้นะครับบรรยากาศถือว่าสวยมากนะครับ ท่านไหนยังไม่เคยมานะครับ แวะมาที่บึงโขงหลง ธรรมชาติสวยมาก ตอนนี้กำลังสร้าง โรงแรมที่พักรีสอร์ท นะครับ บรรยากาศนะครับรอบบึงนะครับวันนี้มีปรับทิวทัศน์นะ ปรับทิวทัศน์ นะครับ ดูครับ บรรยากาศถือว่าสุดยอดมากท่านไหนที่ยังไม่เคยมาแนะนำเลยมาที่บึงโขงหลง บรรยากาศดีสุดๆนะครับ เขาตอนนี้นะครับทางเทศบาลกำลังปรับทิวทัศน์นะครับเอาหิน นะครับเอาหินมาลงข้างๆนะครับถนนรอบบึง นะครับเพื่อปรับทิวทัศน์ ให้น่าท่องเที่ยวเป็นธรรมชาติ มีรีสอร์ทเกิดขึ้นเยอะแยะมีโรงแรมด้วยมีที่พัก ท่านไหนที่อยากมาดูธรรมชาติมาเที่ยวน้ำตก มาเที่ยว หาดคำสมบูรณ์นะ มาไหว้ปู่องค์ปู่อือลือนะมาเที่ยวถ้ำนาคา นะมา ขึ้น ภูทอกเนาะนะครับหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวอื่นอีกที่จังหวัดบึงกาฬถือว่าเยอะแยะมากนะ น้ำตกเอ้ยนะน้ำตกเจ็ดสีน้ำตกถ้ำพระ นะน้ำตกกินนารีเนาะ น้ำตกถ้ำฝุ่น แวะมาได้เลยนะอันนี้ตอนนี้ก็บรรยากาศสักสี่โมงเย็นละ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็นักท่องเที่ยวมาเยอะ มาเที่ยวที่บึงโขงหลง มากินอาหารอร่อยมาทานอาหารอร่อยมาดู หินนะที่เป็นรูป งูยักษ์ แล้วก็ มา ขี่บานาโบ๊ทมากินอาหารที่บึงโขงหลง นะครับถือว่าเป็นแหล่งที่น่าท่องเที่ยว หนึ่งในจังหวัดเลยล่ะ นะจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ด นะจังหวัดบึงกาฬ ดูรอบๆนะครับน่ามาเที่ยวมาก ท่านไหนที่ คิดถึงบ้าน นะก็แวะเข้ามานะที่ช่องบ่าวยุทธได้เลย ถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆบึง น่าอยู่แค่ไหน ส่วนท่านไหนที่อยู่กรุงเทพก็คิดถึงบ้านก็นะกดติดตามไว้เด้อ นะกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้นะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆฮะทุก สองสาม วันหรือว่าหนึ่งอาทิตย์นะว่างๆจาก นะครับ ซ่อมโทรศัพท์เนาะ แล้วว่างๆจากการอยู่ร้านก็จะออกมานะครับพักผ่อนสายตา ก็จะแวะมาที่บึงโขงหลงนี่แหละนะมาดูบรรยากาศดูทิวทัศน์ ก็ถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูกัน ก็ตอนนี้กำลังปรับทิวทัศน์อยู่นะ สวยงามมาก นะสวยงามมากเลย ทุ่งหญ้า นก ธรรมชาติปลา ที่สำคัญเลยภูเขา ไกลๆนั่นจะเป็นภูเขาเนาะ นะครับถ้ำนาคานะครับ อ่ะโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะท่านไหนที่ อยากดูธรรมชาติอยากดูบ้านเกิดเนี่ยอยากดูวิถีชีวิตนะครับ จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับหรือว่าอำเภอบึงโขงหลงนะครับจังหวัดบึงกาฬก็ติดตามไว้ก็แล้วกันนะฝากติดตามด้วยนะครับแค่นี้แหละครับบ๊ายบายขอบคุณครับ